สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมได้เจอบทความหนึ่งที่มีความน่าสนใจในเว็บ Daily Coin นะครับ ก็จะเป็นบทความที่เกี่ยวกับ Blockchain กับอนาคตทางการวิจัยทางการแพทย์นะครับ โดย Blockchain เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วว่ามันเกี่ยวกับภาคทางการเงินใช่ไหมแต่ว่าโดยถ้าเกิดเราเอา Blockchain เนี่ยไปใช้ในเทคโนโลยีอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยบริษัท TRIALL นะครับ ก็คือคำว่า TRIALL แล้วมีตัว A และ B double L นะฮะ ก็คือ TRIALL แล้วเติม L ตัวหนึ่งเนี่ย ก็ถือว่าเป็นองค์กรแรกของโลกครับที่เริ่มใช้ Blockchain ในการทดลองทางการแพทย์ครับ โดยบริษัทเนี่ยก็ได้ ผสานระบบของ Blockchain นะครับ กับการกระบวนการการทดลองทางการแพทย์เข้าไว้ด้วยกันนะครับ โดยในการสัมภาษณ์พิเศษของ Raymond Van der Waal นะครับ ผู้ร่วมก่อตั้ง TRIALL เนี่ยได้อธิบายกับ Daily Coin นะครับ ว่าบริษัทเนี่ยจะช่วยให้อุตสาหกรรม เนี้ยอุตสาหกรรมทางการแพทย์เนี่ยช่วยวิจัยก้าวหน้าได้อย่างไรนะครับ แล้วตัว Blockchain เนี่ยจะนำมาช่วยได้ยังไงนะครับ โดย TRIALL เนี่ยก็ได้พัฒนาโซลูชันซอฟต์แวร์แบบ B2B ก็คือแบบ Business to Business นะครับ รวมเข้ากับ Blockchain เนี่ยโดยการนำเอาข้อมูลต่างๆเนี่ย hash ไว้บน Blockchain โดยวิธีแบบนี้เนี่ย TRIALL เนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกได้มั่นใจได้ว่าข้อมูลทางการแพทย์ต่างๆเนี่ยมันจะไม่สูญหาย เพราะว่าถ้าเกิดเอาขึ้นไปบน Blockchain เนี่ยข้อมูลก็จะคงอยู่ตลอดไปนะครับ โดยเขาได้มองไว้ว่า Blockchain เนี่ยจะนำมา เสริมในอุตสาหกรรมการทดลองยาหรือทางการแพทย์ได้ยังไงบ้าง เขาบอกว่ามันจะมีอยู่ 2 ประเด็นนะครับ โดยประเด็นแรกเนี่ยคือมันจะส่งเสริมความสามารถในการตรวจสอบย้อนหลังครับ แล้วก็การตรวจสอบ เนี่ยมันจะมีแบบเขาเรียกว่าข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบย้อนหลังกลับไปได้ด้วยนะครับ2เนี่ยก็จะช่วยให้สามารถถ่ายโอนข้อมูลการทดลองทางการแพทย์ระหว่างองค์กร ได้อย่างมีความปลอดภัยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครใช้บริการในตัว TRIALL เนี่ยก็จะสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับ โดยเขามองว่าเราเนี่ยไม่ควรที่จะเหมือนกักข้อมูลทางการแพทย์นะครับแทนที่จะกักกันเอาไว้นะฮะเราก็ เปลี่ยนจากคู่แข่งเนี่ยให้กลายเป็นผู้ประสานงานครับ คือทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลต่างๆนี้ได้เพื่อนำไปพัฒนายาได้ในอนาคตนะครับ ก็เขาก็มองว่าเทคโนโลยี Blockchain กับมาตรฐานในตัวการอุตสาหกรรมการแพทย์เนี่ยมันจะกลายเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมในอนาคตไปเลย ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ฟังดูดีมากเลยครับ แต่ว่าไอ โปรเจกต์นี้เนี่ยมันจะสำเร็จเมื่อไหร่แล้วมันจะได้ผลลัพธ์ออกมายังไงนะครับ มันก็ยังมีจุดที่ รู้สึกว่ามันฟังก็น่าหงุดหงิดนะ คือหนึ่งเนี่ยมันจะใช้เวลามากพอสมควรนะครับกว่าที่ Blockchain จะถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมการแพทย์ก็คงต้องให้เวลากันหน่อยนะครับ แล้วก็การ ทำความเข้าใจของเทคโนโลยีที่มีความซับซ้อนอย่างเงี้ยกับบุคลากรก็อาจจะมีปัญหาด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ถามว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นว่าในอนาคตเนี่ยในวงการทางการแพทย์หรืออุตสาหกรรมการทดลองยาต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าโปรเจกต์นี้สำเร็จเนี่ยแล้วมีการเชื่อมข้อมูลทางการแพทย์ต่างๆได้แบบที่เขาตั้งใจไว้เนี่ย บริษัทยาเนี่ยก็จะมีข้อมูลในการทำยาใหม่ๆออกมา สามารถทดลองอะไรใหม่ๆได้นะครับ ก็จะมียาดีๆออกมาให้มนุษยชาติได้ใช้กันนะครับ อาจจะเจอโรคระบาดอะไรที่หนักขึ้นในอนาคต เราก็อาจจะแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามีข้อมูลที่มากเพียงพอ พอมีข้อมูลที่มากเพียงพอเนี่ย ก็จะใช้ AI ในการที่จะช่วยสร้างยาหรือสร้างผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นบทความที่ฟังแล้วก็ ดูเหมือนหนังไซไฟนะแล้วก็น่าสนใจนะครับ ผมก็เลยนำมาแปลนะครับ อาจจะแปลผิดแปลถูกบ้าง แต่ก็นำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ